สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์รักให้เป็น วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนสงสัยมาก จะรักยังไงให้ยั่งยืน มั่นคง และมีความสุข ก่อนอื่นเลยนะคะ ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากความหวานเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการเข้าใจกันในทุกช่วงเวลา ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ดี แต่รวมถึงวันที่เหนื่อย วันที่เงียบ และวันที่มีปัญหา เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังกันจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อจะโต้ตอบ แต่ฟังเพื่อจะเข้าใจหัวใจของอีกฝ่ายว่าเขารู้สึกยังไง สิ่งต่อมาคือ ความสม่ำเสมอ บางคนคิดว่าเมื่อรักนานไปก็ไม่ต้องแสดงออกอะไรมากแล้ว แต่อย่าลืมนะคะ ความรักก็เหมือนต้นไม้ ต้องรดน้ำ ต้องดูแลถึงจะเติบโตได้อย่างมั่นคง ความรักที่ดียังต้องมีพื้นที่ให้กันค่ะ ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการยืนอยู่ข้างกัน สนับสนุนกันโดยไม่บังคับ ไม่กดดัน การได้เป็นตัวของตัวเองในความสัมพันธ์ มันทำให้เรารู้สึกสบายใจ และมั่นใจในกันและกันมากขึ้นค่ะ อย่าลืมอีกข้อสำคัญ รักตัวเองให้เป็นก่อนจะไปรักใคร เพราะถ้าเราขาดความรักจากตัวเอง เราจะไปคาดหวังให้คนอื่นมาเติมเต็ม ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มของความไม่มั่นคงค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่ากลัวการเติบโตไปด้วยกัน เพราะคนเราจะเปลี่ยนไปตามเวลา ความรักก็เช่นกัน ถ้าเรายังจับมือกันไว้แน่นคอ เรียนรู้และปรับตัวไปพร้อมกัน ความรักก็จะอยู่กับเราได้นานเท่าที่ใจเราจะรักษามันไว้ค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมดูแลใจตัวเองและใจของคนที่คุณรักด้วยนะคะ